สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนลวันนี้จะมาขอเล่าถึงโลกนี้ล้วนเป็นมายาสมมุติอย่าได้ลุ่มหลงอยู่เลยจงให้ปัญญาของท่านไตร่ตรองดูประเทศไทยจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนหลังเกิดภัยพิบัติมาดูกันครับว่าจังหวัดไหนจะโดนภัยพิบัติอะไรกันบ้างก่อนอื่นกระผมขอสร้างความเข้าใจร่วมกันตรงนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวต่างๆที่นำมาเสนอนี้เป็นการนำเสนอในลักษณะการเล่าเรื่องอาจมีเนื้อหารุนแรงหรือคำทำนายที่ลบๆบ้างอยากให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทางเราเป็นเพียงผู้เสนอเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลหลายๆแห่งมารวบรวมเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ชม ไม่ได้มีเจตนาสร้างความตื่นตระหนกให้เกิดในสังคมแต่อย่างใด ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับเอาละเมื่อหลายท่านเข้าใจแล้วกระผมขอเข้าเนื้อหาเลยนะครับสถานแห่งแรกในประเทศไทยที่จะได้เผชิญกับลาวาร้อนจากไฟใต้โลกจะเกิดขึ้นจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดแรกในภาคอีสานตามรอยต่อของจังหวัดที่ติดกันเป็นแนวยาว เริ่มแรกจะมีลักษณะเป็นแนวแยกของแผ่นดินคดเคี้ยวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือธารโลหะร้อนจะไหลลามแผ่ออกไปเป็นบริเวณกว้างเป็นเวลาข้ามวันข้ามคืนติดต่อกันจากนั้นพายุที่รุนแรงจะนำน้ำมาดับไฟ ก่อให้เกิดน้ำท่วมและโรคร้ายที่จะระบาดอย่างรุนแรงจนสุดที่จะเยียวยาได้โดยเฉพาะอหิวาตกโรคสายพันธุ์ใหม่ ที่มนุษย์เชื่อว่าได้กำจัดมันหมดไปจากโลกนี้แล้วแต่หารู้ไม่ว่ากำลังฟักตัวและจะมีฤทธิ์ร้ายแรงกว่าตอนที่มนุษย์ปราบมันไปตอนนั้นเสียอีกซึ่งมันสามารถฆ่าชีวิตผู้รับเชื้อได้ในระยะเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้นท้องฟ้ามืดมิดฝนจะเริ่มตกหนักทั่วโลกอย่างไม่หยุดยั้งน้ำจะไหลเอ่อขึ้นเรื่อยๆจนเข้าท่วมแผ่นดินในหลายๆพื้นที่พายุไซโคลนจะพัดกระหน่ำซึ่งจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดผ่านกรุงเทพผ่านช่องแม่น้ำเจ้าพระยาตึกแห่งหนึ่งในริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้กับสะพานกลางเก่ากลางใหม่ ในย่านฝั่งธนบุรีจะพังทลายลงมาจากการโหมกระหน่ำและความบ้าคลั่งของลมพายุมีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้มีไม่ต่ำกว่า600 คน ในเวลาหลังจากนั้นไม่นานนักตึกสีขาวที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำฝั่งตรงข้ามจะพังทลายลงมายอดตึกที่พังทลายจะแลเห็นโผล่เหนือน้ำให้เห็นเป็นอนุสรณ์ของคราบน้ำตาหลังคาบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงจะปลิวว่อนเสาไฟฟ้าจะล้มระเนระนาดด้วยความรุนแรงของลมพายุตึกสูงย่านประตูน้ำในกรุงเทพมหานครผนังตึกส่วนหนึ่งจะรูดลงมากองกับพื้นด้วยแรงลมของพายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงอย่างเหลือที่จะคณานับเทือกเขาตะนาวศรีในเขตจังหวัดราชบุรีจะพังทลายลงมาเนื่องจากแผ่นดินไหวที่รุนแรงซึ่งจะเปิดเผยให้เห็นถึงภูเขาไฟที่ซุกซ่อนอยู่หลังจากนั้นไม่นาน ภูเขาไฟลูกแรกในประเทศไทยจะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงเสียงดังกึกก้องดังมาถึงกรุงเทพลาวาจะไหลลงไปยังฝั่งพม่าไม่นานนักระเบิดลูกที่สองและลูกที่สามก็จะตามมาลูกที่สี่จะรุนแรงอย่างถึงที่สุดซึ่งจะสร้างความอำมหิตให้กับภาคเหนือและภาคอีสานต่อไปณบ้านกุดฉิมอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจะเกิดภูเขาไฟแห่งที่สองระเบิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตประมาณ500คนเกิดแผ่นดินไหวและมีลาวาร้อนจากภูเขาไฟ ไหลเคลื่อนตัวทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าเกิดขึ้นที่บ้านโพ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีผู้เสียชีวิตร่วมพันคนเกิดภูเขาไฟระเบิดในจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างกระทันหันจนยากที่ผู้คนในบริเวณนั้นจะตั้งตัวทันและจะเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมีจำนวนเด็กและผู้หญิงเสียชีวิตมากกว่าผู้ชายจังหวัดตรังเกาะทุกเกาะจะจมหายไป เนื่องจากลมพายุที่รุนแรงและทะเลคลั่งที่กลบเกลื่อนหมู่เกาะให้หลับลึกไปอย่างรวดเร็วสมุทรปราการจะจมหายลงไปในท้องทะเลครึ่งเมืองอย่างถาวร เนื่องจากลมพายุโหมกระหน่ำบวกกับน้ำทะเลหนุนสูงน้ำจะท่วมอย่างรวดเร็วและมีสายน้ำเปลี่ยนทิศไหลผ่าเมืองอย่างน่าหวาดกลัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากหายนะครั้งนี้จะถูกนำส่งโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านสำโรงซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นประตูต้นทางของกระแสน้ำที่ไหลเปลี่ยนทิศแต่ก็เป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดของเมืองสมุทรปราการเกาะสมุยจะถูกลบหายไปจากแผนที่โลกเนื่องจากแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงและเกิดพายุรวมทั้งคลื่นยัดซัดกระหน่ำจนกระทั่งเกาะทั้งเกาะจมหายลงไปในท้องทะเล อย่างที่ไม่มีวันหวนกลับคืนเกิดแผ่นดินไหวในตัวเมืองบุรีรัมย์เสียชีวิตทันที53คนผู้บาดเจ็บที่เหลือจะเสียชีวิตอย่างมากมายในระหว่างทางไปโรงพยาบาลเกาะปันหยีจังหวัดพังงาเกิดน้ำท่วมสูงและมีพายุรุนแรงโหมกระหน่ำเกาะหายสาบสูญอย่างถาวรผู้คนเสียชีวิตทั้งเกาะเขื่อนบางลางจังหวัดนราธิวาสถูกคลื่นทะเลซัดกระหน่ำจนกระทั่งเขื่อนแตกน้ำไหลทะลักเข้าท่วมแผ่นดินรวมทั้งน้ำทะเลที่ถาโถมเข้ามาใส่แผ่นดินอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งไม่มีนราธิวาสหลงเหลืออยู่ในแผนที่โลกบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดถูกคลื่นยักษ์ไซโคลนกระหน่ำแผ่นดินหายไปไม่มีเหลือยะลาถูกทะเลคลั่งโหมกระหน่ำน้ำทะเลสูงแผ่นดินหายเหลือเพียงเกาะเล็กๆเท่านั้นที่จะมีชื่อเรียกใหม่ว่าเกาะยะลาจังหวัดสงขลาน้ำท่วมสูงเกาะทุกเกาะจะจมหายเหลือเพียงหาดใหญ่บางส่วนที่น้ำจะไม่ท่วมถาวรชลบุรีชายฝั่งทะเลบางแสนถูกคลื่นยักษ์ 4-5 เมตรซัดกระหน่ำอย่างรุนแรงจนกระทั่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งพังพินาศแต่น้ำท่วมจะไม่ท่วมถาวรฉะเชิงเทรา น้ำจะท่วมสูงถึงสองฝั่งบางปะกงจนถึงฐานหลวงพ่อโสธรกระบี่จะถูกพายุพัดกระหน่ำผืนดินทางด้านทิศตะวันออกจะหายไป ชาวประมงประมาณ180คนจะถูกกลืนหายไปในท้องทะเลชุมพรจะเผชิญพายุฝนที่รุนแรงน้ำท่วมสูงศาลกรมหลวงชุมพร จะเหลือไว้เพียงเป็นอนุสรณ์ให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์อุทยานภูรินทร์ซิมิลันจังหวัดพังงาถูกคลื่นยักษ์ซัดหายภูเก็ตถูกพายุถล่มอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งเกาะทั้งเกาะหายไปจากแผนที่โลกมีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ 40,000 ถึง 60,000 คนนครศรีธรรมราชน้ำท่วมใหญ่มีผู้เสียชีวิตประมาณ 20,000 คนพังงาน้ำท่วมแผ่นดินจะถูกกลืนจมหายไปในท้องทะเลปัตตานีฝนตกหนักจนทำให้น้ำท่วมทั้งจังหวัดแต่วัดช้างให้ของหลวงปู่ทวดจะปลอดภัยรูปปั้นหลวงปู่ทวดจะแสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำขวางกระแสน้ำน้ำจะแห้งวัดช้างให้จะกลายเป็นเกาะกลางน้ำเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์จะพังทลายกระแสน้ำที่เกลี้ยกล่อมจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้ามีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ200คนเกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างกึกก้องที่จังหวัดอุตรดิตถ์กาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์จะมีปัญหา น้ำไหลอ้อมเขื่อนท่วมด้านล่างเสียหายบางส่วนรวมทั้งน้ำท่วมสูงแผ่นดินจะหายถาวรครึ่งจังหวัดนครราชสีมาเกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นประวัติการณ์กระแสน้ำจะท่วมสูงจนถึงฐานพระอนุสาวรีย์ย่าโม ทุกจังหวัดในประเทศไทยต่างก็ได้รับความบอบช้ำด้วยกันทั้งสิ้นจะมากน้อยต่างกันไป บริเวณใดที่มีผู้คนที่มีศีลธรรมอาศัยอยู่อาจได้รับการปกป้องบรรเทาภัยพิบัติให้เบาบางลงไปได้บ้าง ข้อมูลทุกอย่างที่กล่าวมานี้อาจเปลี่ยนแปลงได้แต่ระดับความรุนแรงจะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนดังเช่นภูเขาไฟที่กล่าวว่าจะเกิดในสถานที่หลายแห่งนั้นอาจเกิดระเบิดกึกก้องดังสนั่นหวั่นไหวรวมกันในสถานที่เดียวแต่จะมีความรุนแรงมากกว่าปกติกล่าวคืออาจมีลาวาจะพุ่งสู่ท้องฟ้าสูงเป็นพิเศษถึง6 กิโลเมตรเป็นต้นเหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมานั้นจะมีอยู่วันหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงที่สุดคลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาลจะกระแทกลงมายังโลกเป็นพลังงานที่เกิดจากลมพายุสุริยะอันเนื่องมาจากจุดดับบนดวงอาทิตย์จุดที่ 11 มนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวบรรยากาศในช่วงแรกๆจะรู้สึกหดหู่เวิ้งว้างท้องฟ้าจะวังเวงพิกล หลังจากนั้นไม่นานนักลมจะแรงขึ้นแรงขึ้นเสียงฟ้าเสียงลมจะแผดเสียงกึกก้องดังที่สุดตั้งแต่เกิดมาจะไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อนในชีวิตมันเป็นเสียงของมัจจุราชที่จะพิพากษาโลกในด้านของความเป็นมนุษย์คนชั่วทุกคนจะถูกประหารชีวิตและจะตายอย่างทรมานไม่เว้นแม้แต่ผู้นำสังคมผู้นำเศรษฐกิจผู้นำลัทธิและอีกมากมายส่วนคนดีจะได้รับการยกเว้นเอาไว้ให้ได้ทำความดีโดยไม่มีอุปสรรคต่อไป ประเทศไทยจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่พื้นที่ที่เป็นภาคกลางอันเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศและบริเวณในส่วนของภาคใต้ที่จะถูกแบ่งออกเป็น2เกาะใหญ่ๆได้แก่ 1. บริเวณตั้งแต่ชุมพรฝั่งตะวันตกท่าแซะละนองสุราษฎร์ธานีฝั่งตะวันตกบริเวณด้านบนของอำเภอพนม อำเภอเทียนชาอำเภอนาเดิมนครศรีธรรมราชตอนบน 2. บริเวณตั้งแต่จังหวัดกระบี่นครศรีธรรมราชที่ต่อแดนกับจังหวัดกระบี่ตอนบนฉวางล่องพิบูลชะอวดจังหวัดตรังด้านตะวันออกจังหวัดพัทลุงด้านตะวันตกหาดใหญ่จังหวัดยะลาด้านตะวันตกนอกจากนี้ยังมีเกาะเล็กเกาะน้อยที่เกิดขึ้นมาใหม่อีกหลายเกาะได้แก่เกาะยะลาเกาะปัตตานีเกาะพัทลุงเกาะสิชนถึงเกาะหัวหิน 3. บริเวณที่กลายเป็นพื้นที่ที่ติดกับทะเล ดินแดนที่จะมีอาณาเขตติดกับทะเล ได้แก่สงขลาทางด้านตะวันตก ยะลาทางด้านตะวันออก หาดใหญ่ กระบี่ตอนบน ด้านที่ติดกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี และด้านที่ติดกับจังหวัดพังงาตอนกลางของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งแต่อำเภอพนม อำเภอเคียงซา จรดเขตจังหวัดกระบี่ ชุมพรด้านใน ท่าแซะตอนกลางของเมืองประจวบคีรีขันธ์และถนนเพชรเกษมฝั่งตะวันออกตลอดแนวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถนนชลบุรีถึงปากท่อช่วงสมุทรสงครามและสมุทรสาครตัวเมืองแปดริ้วบ้านค่ายปวกแดงจังหวัดระยองตัวเมืองจันทบุรีและตลาดท่าใหม่วังน้ำเย็นจรดจังหวัดสระแก้วเหนือเขื่อนเขาแหลมด้านตะวันตกกาญจนบุรีศรีสะเกษอุบลราชธานีมุกดาหารสกลนครนครพนม เลยหนองคายอำนาจเจริญบ้านล่มเกล้าจังหวัดพิษณุโลกอุตรดิตถ์ด้านที่ติดกับประเทศลาวน่านด้านตะวันออกตอนล่างบ้านศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะกลายเป็นดินแดนฝั่งทะเล ประเทศไทยเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองรักษาไว้ ซึ่งจะได้รับความบอบช้ำจากมหันตภัยธรรมชาติน้อยที่สุดในโลกและจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำซึ่งมีความเจริญเป็นศูนย์กลางของโลกอีกต่อไป สำหรับเรื่องราวที่นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ